สวัสดีค่ะซาร่ามาอีกแล้วเนาะซาร่าเยอรมันนะซาร่า Channel นะ ซาร่าเยอรมัน Channel นะคะมาอีกแล้ววันนี้ เราวันนี้เรามีออเดอร์นะ ออเดอร์ที่เอ่อคนเขาสั่งนะสั่งซาร่าทำนะ ก็คือเอ่อ ห่อหมกนะคะ เอาละค่ะนะวันนี้มีคนเขาสั่งซาร่าทำห่อหมกนะเขาจะเอาไปทำบุญนะวันนี้ก็เลยว่า เออเรามาทำห่อหมกแบบสไตล์เออเราอยู่เมืองนอกกันนะนะคะแล้วก็ แต่รับรองอร่อยนะสูตรที่บ้านซาร่าขายนะคะนะมาดูกันมามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะค่ะมาดูกันนะคะ เอาละค่ะอันนี้น้ำพริกแกงแดงนะ พริกแกงแดงแล้วก็กระชายกระชายตำตำนะ นะคะ เนาะแล้วก็มีเนื้อปลานะคะเนื้อปลากายนะ นะคะ เออเราใส่ไปในน้ำกะทิเนาะ แล้วก็ เนื้อปลากายนะเป็นชิ้นๆที่เราทำเป็นอุ้ยเด้งดึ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 งอร่อยน่าดูเลยล่ะเพื่อนๆแล้วก็ อันนี้หัวละพาปลูกเองนะจากสวนนะคะอันนี้กระหล่ำนะผสมด้วย นะคะแล้วก็ที่นี่เราใช้กะทิกระป๋องนะคะเนาะแล้วก็ ไข่กับพริกโรยหน้านะ นะคะมามาเดี๋ยวเราทำเลยเนาะ ใส่กะทิไปเลย กะทิเราแข็งหน่อยนะ อยู่ที่นี่นะคะกะทิสดไม่มีนะ เราอยากได้กะทิสดแต่ไม่มีนะคะ ใส่ไปก่อนเลยนะคะ คนก่อน เครื่องแกงเนาะ แต่หอมมากเลยหอมใบโหระพานะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าเนื้อแกงให้ดีก่อนนะคะ อืม ขอใช้มือนิดนึง มือซาร่าล้างแล้วนะมันติดถ้าพี่อยู่ทางตูดนะ อืม นี่ แล้วเราใส่กระทงนี่นะ นี่ กระทงละนึ่งนะคะ เราใช้กระทงแห้งนะ เพราะว่าอย่างว่าที่นี่เมืองนอกเนาะ นี่ใส่เนื้อปลาไปเลยค่ะ บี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 ให้เขามีเนื้อปลาเนาะ แล้วก็เติมไข่ไปก่อนนะ ใบหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวเราใส่น้ำกะทิอีกนะ ไม่ต้องห่วงนะ ใส่น้ำกะทิไปอีก เดี๋ยวเราใส่ปรุงไปเลยนะ นะคะ ใส่เครื่องปรุงกัน เอาละค่ะ เนาะ อันนี้เรามาใส่ ผงปรุงรสกันนะ อันนี้ผงนัว โอ้ยหกนะ มันหกนะ แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยนึง กะเอานะเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะ น้ำปลาหน่อยนึง น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมกันเนาะ เราใส่เนื้อปลาไปเลยนะ นะคะ หอมจังเลย หอมเครื่องแกง หอมกระชาย หอม ผิวมะกรูด เอาล่ะ เราใส่ กะทิไปอีกนะคะ กะทิมันไอ้นี่ เอาละ นะใส่กะทิไปละ อันนี้เราก็คนนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ ให้มันหอมนะเพื่อนๆโรย โรยเอ่อ ใบมะกรูดไปอีกเลยนะคะ อืม หอมมาก เนื้อของมันก็เป็นเนื้อปลาอยู่แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องใส่น้ำกะทิอีกหน่อยนะคะ สึก มันจะข้นไปเนาะและอันนี้เราเก็บไว้ใส่โรยหน้าเนาะ อืม หอมหอม โอ้แดดออกละเมื่อกี้เหมือนมีฝนนะเพื่อนๆ หอมมาก ขอใส่น้ำปลาอีกนิดนะคะ อืม เสร็จ เดี๋ยวเราตักใส่ ใส่ผักแล้วก็นึ่งกันเนาะ จะใส่ไข่อีกดีไม่เอ่ยแต่มันก็ข้นแล้วเนาะ หอมจังเลย เดี๋ยวนำไว้โรยเนาะ เอาละค่ะ เราคนจะได้ที่แล้วเนาะอืม รสชาติอร่อยมากเดี๋ยวซาร่าจะใส่โหระพาไปนะ ใส่ให้มันอยู่มีเนื้อมีหนังกลิ่นหอมโหระพาเนาะในนี้เนาะ อืมกลิ่นหอมจังเลยโหระพาปลูกเองนะเด็ดจากต้นมาใหม่ๆเลยนะ ใหม่ๆสดๆเลย แล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ นี่กันเนาะ นี่เราก็ใส่หัวละพากับกะหล่ำไปแล้วนะ นะคะ หอมมาก นะคะ นี่ตอนนี้เราก็หยอดเลยนะ เราใส่เนื้อ เนื้อปลาไปก่อนเนาะ มาขอหยอดก่อนนะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เราหยอดเสร็จแล้วนะ เนาะ เราไปนึ่งกันนะเพื่อนๆ ไป ไปนึ่งกันค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็นึ่งนะ เสร็จแล้วนะ สุกแล้วนะ สีสวยไหมคะเพื่อนๆ มา ตอนนี้เราจะหยอดกะทิกันเนาะ เราจะหยอดกะทิแล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ โอ้เราทำเต็มเลยนะ อื้อหือ เราทำเต็มเลย หยอดกะทิก่อนเลย เราใส่ล้นไปนะ เนื้อปลาเราใส่ล้นไปนิดนึง อืม อ่ะ เดี๋ยวเราขอให้น้ำกะทิเขาไอ้นี่อีกนิดนึงนะ ให้เขาเซ็ตตัวอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ใส่แต่งหน้านะคะ เอาละค่ะ เรามาหยอดหน้ากันเลยเนาะ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ดูน่ากินไหมเอ่ย นะ โรยไปเลย นี่ปลูกเองนะ หอมหอมเนาะ ใบมะกรูดปลูกเองนะจ๊ะ เด็ดมาจากต้นเลยค่ะ เด็ดมาจากต้นเลยนะ อื้อหือ หอมมากเพื่อนๆ เอาละ ไปใส่พริกนี่เลย ร้อนนะคะ อืม อืม ร้อน ไหนอีก อันนี้ โอเค ปิดไฟค่ะ เนาะ เอาละห่อหมกของเราก็ได้แล้วนะ เนาะ เอาละค่ะห่อหมกเราก็เสร็จแล้วนะ นี่น่ากินไหมเอ่ย เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ชาม เนาะ นี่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  อันนี้ดีกว่า <coughs> อืมขอโทษค่ะ ฉุนพริก เนาะ นี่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  นะคะ นี่ ห่อหมกของเราเสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปใส่ถาด มาปิดคลิปกันเพื่อนๆ เนาะ นี่ห่อหมกของเรานะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ห่อหมกปลากายนะ นี่เราอยู่เยอรมันเราเย็นทำห่อหมกเหมือนเมืองไทยเลยนะ รับรองอร่อยนะคะ นะ นั้นซาร่าเยอรมันขอฝากทีนะคะ เนาะ เอาละค่ะ ซาร่าขอฝากห่อหมกด้วยนะ นี่น่ากินไหมเอ่ย นี่ห่อหมกร้อนๆเลยนะ อุ้ยพริกหลุด <laughs> นี่นะคะ โอ้ย เอาใหม่ นี่ อันนี้นะ นี่ห่อหมกปลากายนะคะ เนาะนั้นซาร่าขอฝากที่อุ้ยร้อน ดูสิเหงื่อแตกเต็มเลย นะซาร่าขอฝากเอ่อคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ อย่าทิ้งซาร่าไปไหน กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะคะ นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ดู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 ห่อหมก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 